สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ลุงเอกก็ลงมาสวนคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องก็ หลังจากที่เลิกงานแล้วก็สิเก็บเอาเห็ด เมือออมมันแหละพี่น้อง ที่หม่องเคยลุงเคยมาหาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องพอได้กินอยู่นี่ ได้ประมาณโลกว่าแหละพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าออกหลายอยู่พี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามๆ เป็นตาสะออนพี่น้อง <laughs> แต่ลุงเก็บคู่มื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเมื่อวานนี่ <coughs> ขอโทษพี่น้อง ดอกน้อยๆพี่น้อง แต่มามื้อนี้ก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใหญ่ไวสมควร นี่ นี่ไข่เพิ่นพี่น้อง แต่ลุงก็มัก มักไข่เพิ่นเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าหย่ำ หย่ำกรอบๆๆดีพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห มาเก็บคู่มื้อนั่นแหละพี่น้อง ถ้าปล่อยไว้ก็เพิ่นก็สิเฒ่าถิ่มพี่น้องเอ้ย มื้อเดียวเท่านั้นเด้พี่น้อง เพิ่นใหญ่ไวคัก คืนเดียว มื้อนี้เป็นดอก มื้ออื่นมา เบิด เฒ่าพี่น้องเอ้ย ถ้าเอาบ่ทันเบิด นี่ดอกขาวงามพี่น้อง เพิ่นอยู่ใน ในถ้ำ ในก้อนหินพี่น้องเอ้ย ในหลืบหิน ได้เป็นดอกสีขาว อ๋อ ลุงสิหาเอาแต่ไข่เพิ่นพี่น้องเอ้ย โตใดเพิ่นหวานเพิ่นแก่แล้วก็สิปะให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อ เอาแต่พอดีฮู้ๆ พอดีงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกงามคัก ปาดโต้ เปิดดูพี้ โอ้ย มุ่นเบิด บ่ได้เอามีดมาจิ้มเอาพี่น้องเอ้ย เละเบิด ดอกงามๆพี่น้อง ดอกเพิ่น มื้อนี้ก็มากับลูกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย กับเอาสายเพิ่น เพิ่นก็เมือก่อนนั่นล่ะ เพิ่นย่างเมือก่อน ลุงก็เก็บเห็ดเมือออมพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้กิน ลุงเก็บลุงก็ถมไว้นำเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาบ่ถมไว้ก็มันสิ ดินมันสิแห้งนะพี่น้อง ถ้าดินมันแห้งแล้วเพิ่นก็สิบ่ออก ต้องปล่อยให้ดินมันชื้นๆตลอดพี่น้อง รดน้ำให้เพิ่นชื้นตลอด แต่บ่ถึงขั้นกับเปียกเด้อพี่น้อง เพิ่นพอดีชื้นๆนิดนึง ถ้าเปียกก็สิทำให้เชื้อเพิ่นเน่าอีก แต่คนที่เพิ่นคนที่เพิ่นเคยปลูกเห็ดเฟืองเห็ดหยังเพิ่นก็สิฮู้เนาะพี่น้อง ว่าวิธีรักษามันจั่งใด เต็มอยู่แถวนี้ นี่ ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย นี่บานนึงก็มีพี่น้อง ลุงมาวานยังเป็นไข่น้อยๆพี่น้อง มาบ่ทันมื้อนี้ค่ำบานเลย เอามาตื่มกันก่อนพี่น้องเอ้ย บานก็สิเอามาตื่มกัน อืม ตัวมันเปื่อยแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ย บ่เอาไปดอก ปล่อยเป็นเป็นเชื้ออยู่นี่แหละ โอ้ ดอกใหญ่คักๆนะแต่เพิ่นหวานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยลุงบ่เอาดอก เบ็ดมาแค่วันเดียวเด้อพี่น้อง หวานเลยเฒ่าเลย โอ้ แต่เสียหลายคัก แต่ก็ยังแกงได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ลุงหำบ่มักมัน มันนั่นโพด มันเหนียวโพด ถ้าดอกคนใหญ่มันสิเหนียวโพด นี่เอาส่ำนี้แหละพี่น้องผู้ได้กิน ดอกเฒ่าพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โอ้ ไข่เพิ่น <coughs> ส่วนมากลุงก็สิเอาส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่ เพราะว่าเพิ่นพอดีกินพี่น้องเอ้ย หย่ำก๊อบก๊อบก๊อบคล้ายๆเห็ดเผาะนั่นแหละพี่น้อง ลุงก็เลยมัก <laughs> ไข่น้อยๆของเพิ่นนี่ แพงอยู่เด้พี่น้องนี่ โลละร้อยกว่าบาทพุ้นละ ไปซื้อนำเพิ่นก็ได้ โลละร้อยกว่าบาท แต่ลุงก็ปลูกไว้พอได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ดูแลเพิ่น ปลูกแบบเอาเชื้อมาถิ่มไว้แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นออกเองเบิดพี่น้องเอ้ย ตามฤดูของเพิ่น ถ้าเพิ่นได้ความชื้นของเพิ่น เพิ่นก็สิออก ถ้าเพิ่นบ่ได้ก็บ่ออกพี่น้อง บางเทื่อก็เอามาปล่อยไว้ก็ถิ่มไปซื่อพี่น้อง บ่ออกเลยก็มี โอ้โห ขาขาดเลยพี่น้อง ดึงเอา ช่างมัน ขามันเดียวสิแม่นเฮ็ดเชื้อต่อ ลุงบ่เอาขาเพิ่น เอาแต่ดอกเพิ่น ว่าเพิ่นเป็นเชื้อต่ออีก โอ้ย ดอกใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผมบึ้งอยู่ ยังบ่ทันถึง ถึงขั้นนั่นเลยพี่น้อง ยังบ่ทันเปื่อยอยู่ เป็นดอกบานซื่อๆพี่น้อง นี่ แต่ว่าลุงก็บ่ บ่มัก ขามันก็ยังกินได้พี่น้องเอ้ย ยังแข็งอยู่ แต่ลุงบ่อยากเอามัน โอ้ย มันหยาบโพด มันเหนียวโพด หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ถมฮูเพิ่นไว้ก่อน เก็บแล้วก็ต้องถมไว้พี่น้อง เพราะว่าคันเฮา เฮาบ่ถมมันก็สิทำให้เหง้าเพิ่นแห้ง โคนเพิ่นแห้ง ถมไว้เพื่อให้มันชุ่ม ถมโคนมันไว้นำ โอ้ย ปวดเอวพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องบัดนี้ ก็ถือว่าได้หลายสมควรพี่น้องเอ้ย นี่ ลุงก็สิมาให้บ้านเพิ่นแกงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็บ่อยากเว้าหลายยายกันห่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดนี้ก็ลุงเองก็สิขออวยชัยให้พรให้แก่พ่อแม่พี่น้อง จงมีสุขภาพเข้มแข็งเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง มาแกงเห็ดกันพี่น้องเอ้ย